ครับ มากินส้มตำนะครับ สวัสดีครับพี่หนูดี เรือพี่เบสขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เราอยากกินข้าวเลี้ยงเนาะครับมันนี่ พี่หนูดี ได้ตำบักหุ่งกับผัดหมี่
ใบแบบไหน
นั่น <coughs> ตะกี้พอกินแต่ตำบักหุ่งกับผักบุ้งสายตาดี
อืม
ใจหน่อยเนี่ยตำแต่บักหุ่งกับผักบุ้ง ใหญ่มากจะหูว่ามันดีดีความเข้าไว้อีก มันลงสายตา อืม สุดยอด มาเด้อทุกท่าน
หาน้องมากไปเก็บเอาเด้อ รอแป๊บหนึ่งพี่ไปเก็บผักบุ้งก่อนเอาไข่ไปอยู่
มันไก่มา
อืม
งามบ่
อืม สวัสดีพี่สุชาติจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สุชาติครับ ผาแดงนางไอมาแล้ว สวัสดีครับผม มามา ผัดหมี่ส้มตำมาเนี่ย
มีกระถินของเฮา บ่ซวงเนาะค่ะพอกับลูกเพิ่นใส่ตะเกียบสาวอึ่งบ่ใส่ใส่มือ สวัสดีทุกช่องจากพี่สุชาติค่ะ พี่ผาแดงว่า
เสียบบอกครับผม
สุดยอดแซ่บแห้งค่ะ เป็นแบบเมนูที่ว่าถูกใจมากนะคะ กินหยังกับบ่คักคือตำบักหุ่ง เส้นกรอบกรอบพี่พาแดน สะท้านหูเลย
อืม
ข้าวผัดหมี่นำนะคะผัดหมี่ไม่ค่อยบ่แสบท้อง ผัดหมี่กินกับ ไปนอนนี่ตามพวกเขาเนาะบาวแรกเนาะไปตามหลังบ้านเลยเนาะ ถ้าบ่าวเล็กว่าตัดมันเป็นหน่วยแล้วแม่นบ่
อืมการแทงเป็นหน่วยไว้
บ่ อย่างนี้เขาเรียกเนาะจ้ะถือว่ากินกับบ่าวเล็กกับสาวอึ่งเด้อจ้ะ ถือมากินเบิ่งไลฟ์สดไปนำกินแอมกินไปนำ กินยาหรอบ่
เรื่องเพื่อล่ะ